มาตราตัวสะกด แม่กน แม่กน คือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด หรือพยัญชนะตัวอื่นที่อ่านออกเสียงเหมือนนอหนูสะกด ได้แก่ ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา นอหนู เป็นตัวสะกด กิน กิน เครื่องบิน เครื่องบิน นอน นอน จาน จาน เทียนไข เทียนไข ยอหญิง เป็นตัวสะกด วันเพ็ญ วันเพ็ญ เชิญ เชิญ รำคาญ รำคาญ นอเณร เป็นตัวสะกด โบราณ โบราณ การคูณ การคูณ คุณครู คุณครู บริเวณ บริเวณ รอเรือ เป็นตัวสะกด อาหาร อาหาร เกสร เกสร ธนาคาร ธนาคาร ทหาร ทหาร ลอลิง เป็นตัวสะกด ศีล ศีล สาร สาร ลอจุฬา เป็นตัวสะกด วาฬ วาฬ อะไรเอ่ย เรียกว่าปลา แต่ไม่ใช่ปลา มีกายาใหญ่เท่าช้าง เฉลย วาฬ อะไรเอ่ย แต่งชุดสีขาว คอยเฝ้าคนไข้ หมอสั่งสิ่งใด รับใช้ทันที เฉลย นางพยาบาล อะไรเอ่ย ไม่ใช่สัตว์ปีก บินได้เหมือนนก เฉลย เครื่องบิน